อาณาจักรแอมพิธานยอมรับคิดแต่งอั้มพัชราภา รวยแซงเจ้าสัวขึ้นเป็นใหญ่อันดับ 5 ของโลก อาณาจักรแอมพิธานเปิดตัวคบนางเอกรุ่นน้อง ยอมรับคิดแต่งอั้มพัชราภา เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในปี 2020 เลยก็ว่าได้ สำหรับออมสุชานางเอกสาวหน้าหวาน หวานใจของแอมพิธาน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากจริงๆ ไม่หวือหวาเรียบง่าย แต่คู่นี้เป็นคู่ที่ดูแล้วอบอุ่นมาก ซึ่งหนุ่มแอมเผยถึงเรื่องงานแต่งงานว่าพร้อมแล้ว โปรไฟล์ของหนุ่มแอมจะร้อง OMG เลยทีเดียว เพราะแอมพิธานองค์โฆสิต คือเป็นทายาทผู้ผลิตและส่งออกแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในอาเซียน และใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก มูลค่ากิจการนับหมื่นล้าน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการ บมจ. KCE Electronics จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและส่งออกแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้แอมยังรั้งตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท เดอะเฟซช็อป ประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นชิ้นส่วนสำคัญขั้นพื้นฐานในการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องมือสื่อสารโทรคมนาคม เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เกือบทุกประเภท ป้อนให้กับแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก เล่าถึงสาเหตุที่เลิกกับอดีตแฟนสาว ซุปตา อั้มพัชราภา ทั้งที่คบกันมานานกว่า 5 ปี และยอมรับว่า เคยคิดเรื่องแต่งงาน เรื่องแบบนี้ไม่มีใครเขาเอามาพูดกันบ้างล่ะ อีกอย่างเรื่องมันก็นานมากโขจะเอามาพูดอีกทำไม ทางด้านอ้ำก็บอกว่า เขาก็บอกว่าแอมไม่ได้พูดอะไรเยอะ เพราะพิธีกรเป็นคนถามแอมก็เลยต้องตอบตามมารยาท ตอนนี้ควรมีแต่เรื่องดีๆ ฝ่ายหญิงก็เพิ่งเริ่มต้นกับใครอีกคนไปเป็นที่เรียบร้อย และตัวเองก็เพิ่งเปิดตัวมีแฟนเป็นดาราออร่าแรงๆอยู่ในวงการ โดยแอมกล่าวว่าที่ความรักครั้งนั้นไปกันไม่รอดก็เพราะทิฐิ มีปากเสียงกันเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการเล่นเกม บางอย่างอาจจะเข้ากันไม่ได้ เรามีปากเสียงกันด้วยเรื่องเล็กๆ คือเรื่องเกม แต่ว่าก็ทำให้เรามาดูว่าความคิดความอ่านของเราต่างกัน ผมเองมีข้อเสียตรงที่เรามีทิฐิทำให้เราห่างกันเกินไป ทำให้เรื่องระหว่างเราขัดแย้งกว่ากันมากขึ้น ทิฐิทำให้เราห่างเหมือนแก้วที่แตก พอย้อนดูอดีตในตอนนั้นสัมภาษณ์ แอม ซึ่งเจ้าตัวคิดว่าตัวเองพร้อมมากแล้ว ทั้งวัยทั้งหน้าที่การงาน แต่เขาก็ยังติดงานหลายอย่าง ตอนนี้ก็รอเหลือแค่อ้ำอย่างเดียว เลยจำเป็นต้องยืดออกไป รอครับรอ รอไม่ได้ก็ต้องรอ